เราเห็นทุกขัง เห็นความน่าเกลียดนะ เห็นความน่าเกลียด ความน่าเกลียดที่มันแสดงให้เราเห็นอยู่ใช่ไหมคะ เนี่ยเมื่อมันออกมาใหม่ๆอุ้ยมันน่ารักนะ แต่เสร็จแล้วความเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเนี่ยมันก็ นำเอาความน่าเกลียด ถ้าหากว่าเผอิญไอ้ใบไม้ดอกไม้เนี่ยเป็นใบไม้ที่ใครที่รักสักคนหนึ่งได้ให้มา แล้วเขาบอกให้เก็บไว้ให้ดีๆนะถนอมไว้ให้ดีๆอ่าใช่แล้วเราให้ไปพับไม่ดีๆทับเอาไว้นะเพื่อจะได้มันอยู่นานโอ้พอเปิดขึ้นมันเปลี่ยนไปซะแล้วมันไม่เหมือนเดิม
มันดอกกุหลาบแฟนให้อะไรอย่างนี้นะ
นี่มันก็จะนำความรู้สึกขมขื่นเจ็บปวดใจหาย วังเวงขึ้นมาเชียวเกิดความรู้สึกโอ้ยอ้างว้างนี่ถ้าเขารู้เขาจะโกรธเราสักเพียงไหนแล้วก็ถ้าสมมติว่าเขาเกิดโกรธเราก็ทิ้งเราไปจะทำยังไงนี่จิตที่ขาดสติมันจะฟุ้งซ่านแต่ถ้ามีสติอยู่จะมองเห็นสภาวะของทุกขังที่เกิดขึ้น แม้แต่ความว่างที่เกิดขึ้นนี้มันก็เป็นความว่างอย่างชนิดที่ไม่ใช่ว่างเพราะว่า ปราศจากกิเลสแต่มันว่างเพราะมันอ้างว้างมันจึงเป็นความว่างที่น่าเกลียดเหมือนอย่างรู้สึกเหมือนกับว่า คนที่รักเขาทิ้งเราไปโอ้ยเมื่อก่อนนี่มีใครคนหนึ่งอยู่ด้วยมันก็อบอุ่นเป็นสุข พอความคิดรู้สึกว่าไม่มีซะแล้วเนี่ยมันว่างอย่างอ้างว้างมันโหวงในอกนี่คือทุกขัง
แค่ห่างกันก็โหวงเหวงแล้วฮะ
นั่นแหละทุกขังอันเกิดจากความเปลี่ยนแปลงอนิจจังนะที่มันเกิดขึ้นทุกขณะเนี่ยถ้าเราดูอนิจจังให้มากเข้ามากเข้าเราจะเห็นสภาวะของทุกขังที่มันซ้อนเกิดขึ้นมาซ้อนแสดงตัวของมันให้เราเห็นแล้วก็ดูลงไปดูลงไปดูลงไปให้ชัดไม่ช้าก็จะเห็นว่าอัตตานั้นอยู่ที่ไหน
<laughs> ครับ
ไอ้ที่ว่าเป็นตัวเป็นตนนั้นอยู่ที่ไหนแท้ที่จริงมันเป็นสิ่งสักว่า มันหาใช่ตัวใช่ตนไม่